สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่ะ ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ตรวจไม่พบกลุ่มเมฆเลยค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสดีค่ะ ส่วนภาพเรดาร์ชุมพรนะคะ ตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สถิงพระนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยค่ะ อยู่บริเวณทะเลอ่าวไทยค่ะ รายงานอุณหภูมิของภาคใต้ฝั่งตะวันออก อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ สิบหกจุดหนึ่ง องศาเซลเซียส ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ปริมาณน้ำฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้นะคะ ฝนอยู่ในเกณฑ์เล็กน้อยค่ะ วัดฝนสูงสุดได้ แปดจุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา และเรดาร์สถิงพระ อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ พยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ยังคงมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ค่ะ ส่วนมากจะเกิดทางตอนล่างของภาคนะคะ ส่วนตอนบนค่ะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และพัทลุงนะคะ ก็จะมีท้องฟ้าและจะมีเมฆแค่บางส่วนค่ะ แล้วก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ ส่วนจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ จะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง สิบหกถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเรามาดูคลื่นลมในอ่าวไทยนะคะ เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ คาดหมายสภาวะอากาศช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคใต้ฝั่งต่อตอนบนนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็จะมีฝนที่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ยี่สิบแปด ธันวาคมนะคะ ฝนจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ร้อยละสิบถึงร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ภาคใต้ฝั่งตอนล่างนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ค่ะ จะมีฝนและฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมค่ะ ฝนจะเพิ่มขึ้นค่ะ อยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ พื้นที่ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่อง YouTube กันด้วยนะคะ เรากลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน